แกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบครับ
ลายหินอ่อน
ครับผม
แล้วก็บัวพื้นนะครับสวยงามอีกแล้วบัวพื้นนะครับ
ครับบัวพื้นเป็นอ่า ยู พี วี ซี ครับผม
ยู พี วี ซี ลายไม้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็ยาแนวให้เรียบร้อยนะครับ
ยาแนวให้เรียบร้อยครับผม
ครับนี่ครับยาแนวให้เรียบร้อยนะครับระหว่างบัวปูนกับผนังนะครับอ๋อห้องครัวใหญ่เหมือนกันนะครับนี่
ครับห้องครัวนี่ครับห้องครัวก็จะประมาณนี้
โอ้ อืมครับสวยงามอันนี้ก็เป็นผลงานของช่างสุเทพนะครับ
อ่า ครับ
งานก็เนียบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ช่างเทพมาจากไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์ครับ
อ๋อตอนนี้เราอยู่ไหนนี่
อยู่บ้านหนองงูเหลือม
หนองงูเหลือมอำเภออะไรตำบลเลยครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
ตำบล อ๋อมารีวิวบ้านเนาะวันนี้ก็มา
ครับผม
รีวิวผลงานหลังที่เท่าไหร่หนึ่งปีแล้วครับจำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว <laughs> เยอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับมารีวิวผลงานของช่างสุเทพไม้แบบอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับเจ้าของบ้านชื่ออะไรครับ
อ่าพี่ ทรงซาวครับผม
ทรงซาว
ครับผม
อ๋อครับผมบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีเทา
โทนสีเทาครับ
เทาๆตามสไตล์ตามลายเซ็นของช่างสุเทพเลยนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับงบประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดหกล้านครับ
หนึ่งจุดหก ล้านก็ถือว่าไม่แพงนะบ้านได้บ้านหลังใหญ่แล้วก็มีโรงจอดรถด้วยครับ
ครับผม
เนาะ โรงจอดรถนี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
มีครัว โรงจอดรถนี่ขนาด
สามเมตรห้าสิบนะ
สี่สี่เมตรคูณเจ็ดเมตรครับผม
สี่เมตรคูณเจ็ดเมตรหลังโรงจอดรถเป็นอะไรครับ
อ่าเป็นห้องเก็บของครับ
ห้องเก็บของมันเชื่อมโยงไปยังตัวบ้านได้ไหมครับ
ใช่ครับเชื่อมเชื่อมโยงกับตัวบ้านได้
อ๋อแล้ว ครับ แล้วตัวบ้านนี่พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกตารางเมตรครับ
รวมทั้งโรงรถด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นโมเดิร์นหลังคากี่ step ครับนี่รู้สึกมันเหมือนจะเยอะมากเลยครับ
โมเดิร์น สาม step สี่ step ครับผม
สาม step สี่ step เป็นหลังคาเมทัลชีทสีเทา
ครับ สีเทา
ไอชายคารอบนอกก็เป็นไม้ฝา
ไม้ฝาเฌอร่าครับผม
แบบมีรูระบายอากาศเนาะรอบบ้านเลยนะครับ
รูระบายอากาศ รอบบ้านเลยครับผม
โรงรถนี่ก็สี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ
สี่คูณเจ็ดเมตรครับผม
ห้องเก็บของนั้นก็ทะลุไปยังตัวบ้านได้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ห้องไม่ไม่ได้ครับคือห้องเก็บของจะอยู่
ไม่ได้เนาะ ไม่ได้โอเค
fix ไว้เลยครับ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ
อ่าสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ครับ
หนึ่งห้องทานข้าวครับผม
โอเคเราไปชมภายในกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นลายเซ็นของช่างสุเทพอีกเช่นเคยนะครับมุมบ้านก็กรุตกแต่งด้วยไม้ฝาเทียมทาสีเทานะครับ
ครับ ครับ
เทาเข้มแล้วก็ตัวบ้านเป็นผนังสีเทาอ่อน
เท่าเท่าเท่า ครับผม
แล้วก็ตัดบัวปูนด้วย ขนาดกี่เซนครับบัวปูนนี่ครับ
อ่าเจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้าประมาณแปดเซนครับทาสีขาว
ครับผม ครับ ทาสีขาว
เรามาดูการตกแต่งหน้าบ้านนะครับแล้วก็เสาเฉลียงหน้าบ้านนะครับ
ครับ
เสาเอ่อตกแต่งหน้าบ้านอันนี้เป็นกระเบื้องลาย
เป็นกระเบื้องลาย
ลายหินทรายเนาะ
หินลายหินทรายครับ
รู้สึกมันจะเงาเงาด้วยนะครับเนี่ย
อาทาน้ำยาเคลือบอ่ะ
น้ำยาเคลือบเนาะป้องกันเชื้อราครับผม
สี่ร้อย ครับผมป้องกัน
ครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นช่องแสงของห้องอะไรครับนี่
อ่าห้องนอนที่ที่สองครับผมครับ
ที่หนึ่งที่สอง ก็เป็นช่องแสงเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเลยนะครับ
ครับผม
เป็นบานยาวเลยนะครับน่าจะเกือบสามเมตรนะครับนี่
ครับ อ่าบันยาวอยู่ประมาณสองเมตร
สองเมตรเลยครับนี่ครับ
ครับสองเมตรประมาณสองเมตรสองเมตรห้าสิบครับประมาณนี้
อลูมิเนียมอบดำ อืมครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยไม้ฝาเทียม
ไม่ไม่ฝาครับ
ตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะครับ
ประตูทางเข้าครับ
เรามาชมเฉลียงฝั่งทางนี้กันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตรีวิวบ้านหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของบ้านเนาะใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่ครับ
สวัสดีครับพี่ทรงครับ เนี่ยนะครับเจ้าของบ้าน
ครับครับครับ ครับขอบคุณที่เรียกใช้บริการทีมงาน
ครับ
ช่างสุเทพไม้แบบนะครับ
ครับ
ครับผม เป็นไงครับผลงานช่างสุเทพไม้แบบครับ
ดีมากค่ะ
ดีมากเลยเนาะครับครับขอบคุณมากเลยครับผมขออนุญาตรีวิวก่อนนะครับสักประมาณสิบห้านาทีครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นเฉลียงย่อยออกมาอีกนะครับ
ครับผม
เอาไปนั่งกินลมนะครับรับลม
ขนาด ตัวนี้ก็อยู่ที่สองเมตรครับผม
สองคูณสี่ไหมครับนี่
อ่าสองคูณสามเมตรห้าสิบตรงเนี้ยเฉพาะตรงเนี้ย
อ๋อครับผม
แล้วตรงนี้ก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงอยู่ใต้ชายคามีหลังคานะครับ
ครับผม
แล้วก็ในในส่วนของบนฝ้านะครับก็มีการตกแต่งระแนงฝ้านะครับ
ครับ
เป็นเหล็กกล่องทาสีดำ
เหล็กกล่องทาสีดำครับ
ครับผม ฝ้า ของ
ฝ้าจะเป็นทนชื้นครับผม
เฉลียง เป็นยิปซัมกันชื้น
ครับครับ
ฝ้าหลุมสอง step เนาะครับ
ครับผมครับผม
โอเคตรงนี้ก็เป็นเสาขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ครับ
ครับเสาขนาดใหญ่
อันนี้ก็ก่ออุบเสาแล้วก็กรุผนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใหญ่มากเลยครับนี่บอกได้ไหมครับกี่เซนครับนี่
อ่าหกหกสิบหกสิบห้าหกสิบห้าเซนประมาณนี้
หกสิบ ใหญ่มากเลยนะครับนะครับ
ครับ
สองต้นครับขนาดใหญ่เลยสองต้นนะครับแล้วก็ตกแต่งกรุด้วย
ครับ ครับ
กระเบื้องลายหินทรายนะครับลงน้ำยาเคลือบแข็งให้
ครับ ครับ
เงางามคงทนนะครับ
เออตักตักไม่ได้ก็ได้นะหัวไปบ้าน
บัวปูนนะครับ โอเคครับเราไปชมภายในกันนะครับโอ้โหประตูนี่ใหญ่มากเลยครับกี่เซนครับนี่
ครับผม ครับ ประตูนี่สามเมตรเต็มเลยครับ
สามเมตรเต็มล็อกของตัวบ้านเลยนะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่สองเมตรห้าสิบครับสองเมตรห้าสิบคูณ
นี่ครับก็ได้
สองเมตรห้าสิบครับ
ก็ได้ประตูบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียว
ครับ ครับ ครับผม
มุ้งลวดนี่ก็แถมให้เนาะ
ครับผมแถมให้ครับมุ้งลวด
แถมให้ทุกหน้าต่างเลยทุกประตูเลย
ครับผม ครับ
โอเคครับ เรามาชมห้องโถงกันครับห้องโถงนี่ก็อยู่ที่ประมาณกี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
ห้องโถงนี่อยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรครับผม
ครับก็ประมาณห้าเมตรอย่างนี้เนาะสามเมตรห้าสิบแบบนี้นะครับ
ครับผม สามเมตรห้าสิบอย่างเงี้ยครับ
ครับเป็นโถงเป็น common area ครับเป็น
ครับ
จุดศูนย์กลางฟังก์ชันใจกลางบ้านนะครับ
ครับผม
พื้นกันครับ กระเบื้องปูพื้นนี้เป็นกระเบื้อง
อ่าแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบครับ
ลายหินอ่อน
ครับผม
แล้วก็บัวพื้นนะครับสวยงามอีกแล้วบัวพื้นนะครับ
ครับบัวพื้นเป็นอ่า ยู พี วี ซี ครับผม
ยู พี วี ซี ลายไม้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็ยาแนวให้เรียบร้อยนะครับ
ยาแนวให้เรียบร้อยครับ
ครับนี่ครับยาแนวให้เรียบร้อยนะครับระหว่างบัวปูนกับผนังนะครับผนังเป็นโทนสีสว่างสีขาว ควันบุหรี่ไหมหรือว่าขาวนวล
ขาวควันบุรีครับผม
ขาวควันบุหรี่นะครับ
ครับครับผม
ตรงนี้ในส่วนของฟังก์ชันห้องโถงก็มีฝ้าหลุมแถมให้ด้วยนะครับเนาะ
ครับ
มีฟังก์ชันเดียวใช่ไหมครับที่แถมฝ้าหลุมให้ครับ
ครับผม
เฉลียงด้วยอันหนึ่ง
เฉลียงเฉลียงด้วยครับ
ครับ โอเคมีสองฟังก์ชันเฉลียงกับห้องโถงที่ได้ฝ้าหลุม
ห้องโถงครับผม
ครับ เปลี่ยนสีได้ไหมครับโคมไฟตรงนี้ครับโคมไฟช่อนี้
อ่า เปลี่ยนสีได้สามสีครับ
เปลี่ยนสีได้สามสีสาม step นะครับ
ครับผม
ดาวไลท์ตรงนี้ก็
ครับ
แอล อี ดี เป็นขนาดกี่นิ้วครับสี่ไหมนี่
ครับ อ่า
สี่นิ้ว
ตัวนี้สี่นิ้ว โอ้ตัวนี้หกนิ้ว
หกนิ้วตรงนี้แถมให้ไหมครับพัดลมนี่แถมให้ไหม
ครับ อ่าพัดลมไม่ไม่ไม่ครับพี่เขาซื้อมาแล้วก็เราจัดการปลั๊กไฟให้ครับผม
อันนี้ติด ซื้อมาให้เราติดตั้งให้ โอเคตรงนี้เป็นปลั๊กใช้สอย
ปลั๊กใช้สอยปลั๊กทีวีครับ
ช่องเสียบทีวีนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของห้องโถงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ห้องนอนซ้ายขวา
ห้องนอนซ้ายขวา
ครับเรามาชมห้องนอนห้องไหนกันก่อนดีครับ
ครับอ่าห้องนอนหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ
ห้อง ห้องนอนหนึ่งนี้แล้วห้องนี้เป็นห้องใหญ่เลยครับ
ครับ ครับห้องใหญ่เลย
ห้องใหญ่
ปกติอ่าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามห้องนอนที่สี่หลังนี้จะจะได้สี่สี่ห้องนอนครับผม
อืม มีหลายห้องนอน อ๋อครับหนึ่ง
พอดีพี่เขาไม่เอาเอาเอาแค่สองห้องนอนครับผม
สองห้องนอนก็เลย
เพราะแกอยู่สองคนครับ
ก็เลยรวมกันเป็นห้องนอนใหญ่ไปเลย
รวมรวมรวมเป็นห้องใหญ่ไปเลยครับ
แล้วก็ได้ห้องแต่งตัว walk in closet ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับผมได้ห้องแต่งตัวตรงนี้ด้วยครับครับผม
นี่ครับ มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ครับตั้งแต่
อ่าห้องนี้สามเมตรห้าสิบคูณคูณเก้าเมตรครับผม
เอ่อ ผนังมา สามเมตรห้าสิบคูณเก้าเมตร
ครับผม
โหลึกมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ
ครับ
หน้าต่างบานยาวบานโชว์ของ
บ้านบ้านยาวบ้านโช
หน้าบ้านนะครับ มีช่องแสงสองด้านเลยนะครับหน้าต่างบานสูง
ครับ บ้านสูง
ครับ สูงสูงกว่าพวกเราอีกนะครับนี่ครับสูงมาก
อยู่ ครับอยู่ประมาณสองเมตรสองเมตรสามสิบสองเมตรห้าสิบประมาณนี้แหละ
สองเมตร ครับครับตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งอยู่ด้านข้างนะครับ
ครับ ครับ บ้านบ้านข้าง
เอาไว้รับลมแชร์แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามาข้างในนะครับ
ครับ
มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้ด้วยครับนี่
มีมีเคาน์เตอร์พอดีพี่เขาอยากได้เคาน์เตอร์เอามาวางไว้แก้วกาแฟวางวางวางตรงนี้ครับ
ลูก นี่ครับ อืม ครับโอเค
เวลาแก
มีตรงนี้ให้อีกตรงนี้ก็มีเคาน์เตอร์ให้
ครับ ห้องห้องนอนที่สองก็มีครับเคาน์เตอร์
เป็นสไตล์แบบเมืองนอกนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับผนังพื้นบัวพื้นฝ้า
บัวพื้นฝ้า
แตกต่างกันตรงที่ฝ้าเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเนาะไม่มีหลุมครับ
ครับ ครับผมครับผม
ก็ประมาณนี้ถ้าอยากได้หลุมก็จ่ายส่วนต่างเอา
ก็ ครับผม
โอเคครับโคมไฟมีอยู่กี่โคมครับนี่โคมไฟดาวไลท์
ดาวไลท์อยู่หก
หกซาลาเปาหนึ่งโคม
ซาลาเปาหนึ่งโคมครับ
มันเปลี่ยนสีได้ไหมครับซาลาเปานี้หรือว่ามีโทนเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้อีกนะครับโอ้โหมีเปลี่ยนให้ด้วย
ครับ
ปลั๊กใช้สอยก็มีให้เยอะแยะเลยนะครับ
ครับปลั๊กใช้สอยก็มีให้
นี่ปลั๊กตรงนี้มีให้ทั้งสามจุดทำไมเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ครับ
ให้อะไรเยอะจังครับเนี่ย
พอดีแกอยากได้อยากได้อยากได้ก็ก็ก็ใส่ให้เลยครับผมจัดให้
จัดจัดให้เนาะแล้วนี่รูอะไรครับนี่
อาจจะเป็นอ่า
เป็นอะไรครับนี่เพิ่งเคยเห็นครับ
สายสายอินเทอร์เน็ตอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคครับ
ไอ้ไว้
ตรงนี้จะเป็น ปลั๊กหัวปลายเตียง
ครับหัวปลายเตียง
เอาไปเสียบทีวี มีช่องเสียบทีวีให้เหมือนกันนะครับห้องโถงก็มี
ครับนี่ก็ปลั๊กหัวเตียงครับ
ปลั๊กหัวเตียงตรงนี้นะครับโอเคครับตรงนี้เป็น
ครับปลั๊กหัวเตียงไว้สองจุดครับ
ตรงนี้ไปวางหัวเตียงเนาะ
ครับ สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์ two way
ครับสอง
อ่าสวิตช์ two way
ปิดเปิดได้สองทาง
ปิดเปิดได้ สองทางอยู่ข้างนอกด้วยข้างในด้วยครับ
ทำไมทำไมทำไว้ให้เปิดข้างนอกข้างในได้อ๋อเวลาเดินเข้าเวลาอยู่ข้างนอกแล้วเปิดประตูเปิดประตูเข้ามาจะได้เปิดไฟได้ใช่ไหมครับ
ก็ ครับครับ ครับ ครับผม
อ๋อโอเคครับ ประตูก็เป็นประตูแบบนี้นะครับบานทึบ
ครับประตูบานทึบมาลายไม้ครับ
ลายไม้ นี่การโยกครับการโยกสวยมากครับลูกบิดการโยกสเตนเลสอย่างดีเลยครับนี่
การโยกครับ ครับผม สเตนเลสครับผม
วงกบเป็นไม้จริงนะครับ
ครับวงกบไม้จริงครับผม
ครับทาสีน้ำตาลน้ำมันเงาตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวเนาะ
ทาสีน้ำตาล อันนี้ห้องแต่งตัวครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณคูณสามเมตรห้าสิบครับ
อืม ครับรายละเอียดเหมือนกันเลยพื้นบัวพื้นผนังนะครับ
ครับพื้นบัวพื้นผนัง
ช่องแสงก็มีให้ครับ
ช่องแสงก็มีให้อันนี้ห้องแต่งตัวครับห้องแต่งตัว
ช่องแสงช่องระบาย ห้องแต่งตัวหลังจากออกมาจากห้องน้ำนะครับ
ครับผม
มีปลั๊กให้อยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้
ครับไว้รีดผ้าครับผม
รีดผ้าบ้างเอาไว้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับได้หมด
ครับ ครับครับ
โอเคครับเรามาชมห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ
อ่าห้องน้ำในตัวก็จะเป็น
สวิตช์เยอะมากเลยครับอะไรบ้างครับนี่
อ่ามีสวิตช์ ตรงกลางแล้วก็มี
ครับ
อ่า
สวิตช์ตรงกลาง
ในในในห้องในห้อง
อ๋อ
แต่งตัวแล้วก็มีไฟไฟตรงตรง
อ๋อเป็นอ๋อ สวิตช์สวิตช์ห้องแต่งตัวสวิตช์ห้องน้ำโอเคครับปลั๊กใช้สอยก็มีให้อยู่ด้านหน้านะครับ
ครับ ครับปลั๊กแค่สอยก็มีให้ครับ
ประตูวงกบเป็น ยู พี วีซี
เป็นเป็น ยู พี วี ซี ครับ
อืมปกติเห็นทำวงกบไม้นะเพิ่งเห็นหลังนี้เป็น
ครับ
ยู
พอดีพี่เขาอยากได้เป็น ยู พีวีซีก็เลยจัดให้ครับ
อ๋ออยากได้ยู พี วีซี ส่วนต่างไหมหรือว่ารวมอยู่ใน หนึ่งจุดหกล้านครับ
อ่ารวมอยู่ในนั้นครับผม
โอเคครับนี่ประตู
ครับ
สวยมากเลยครับ
นี่สวยสวยครับผม
นี่อันนี้เป็นประตูสวย
หาซื้อได้ที่ครับที่ดูโฮมครับผม
ตอนนั้น ครับเจ็ดสิบสูงสองเมตร
ครับผม
ครับเป็น
ไม่ไม่แปดสิบสองเมตรครับผม
ครับส่วนใหญ่ลายนี้จะมีแค่แปดสิบเนาะเจ็ดสิบจะไม่มีจะเป็นบานทึบครับ
ครับผม ครับ แปดสิบสองเมตรครับผม
ครับตอนนี้จะเป็นช่องแสงนะครับเป็นกระจกพ่นฝ้านะครับ
ครับกระจกฝ้าครับ
ก็มีประโยชน์นะครับเอาไว้แชร์แสงจากภายนอกเข้ามาในภายในหรือว่าเวลาเราลืมปิดไฟในห้องน้ำเราก็จะสังเกตเห็นได้นะครับ
ครับ ครับครับผม
มันจะเรืองแสงออกมานะครับ
มันจะย้อนแสงออกมาครับผม
โอเคครับที่เป็นประตู ยู พี วี ซี แปดสิบคูณสองเมตร
ครับ
โอ้ลูกบิดการโยก
ครับลูกบิดกันโยกครับผม
ห้องน้ำก็แถมให้
ครับ
เรามาชมห้องน้ำกันนะครับ นี่ครับขนาดเท่าไหร่ครับ
นี่ อ่าตัวนี้ขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบครับผม
อืมก็ถือว่าเป็นขนาด
ก็จะแบ่งโซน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 แห้งไว้อ่าฝั่งนี้โซนเปียกก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี ครับ ก็ผนัง
แล้วก็มีฉากกั้น
เป็นฉากปูน
ฉากปูนกั้นอยู่ครับ
ครับครับก็
แล้วก็
สุขภัณฑ์นี่ก็ได้ตามนี้หมดเลยนะงบ หนึ่งจุดหกล้าน
ครับครับงบตามนี้หมดเลยครับผม
นี่ครับก็เป็นสไตล์ของช่างสุเทพนะครับนี่ครับทำเป็นท็อปวางอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ
ครับ ครับแล้วอ่าพอดีแกอยากได้ไฟอยู่ตรงหน้ากระจกพอดี
อ๋อ
แฟนแกว่าจะไว้โกนหนวดอะไรมั่งก็เลยเลยจัดให้ครับ
ครับ ใช่ใช่ จะได้มองเห็นชัดๆเนาะไว้แต่งหน้านะครับ
ครับครับจะได้มองครับผม
ตรงนี้หนามากเลยกี่เซนครับนี่
อ่าสิบห้าเซนครับผมตรงนี้
เป็นอลูมิเนียมเนาะตรงนี้อันนี้
ครับ
เป็นคิ้ว
เป็นเป็นคิ้วอลูมิเนียมครับผม
นะครับ นี่ครับก็งานเนียบๆแบบนี้เลยครับตามสไตล์ช่างสุเทพนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับท่านผู้ชม ก็ในส่วนของอ่างล้างหน้าล้างมือ
แล้วก็ตกแต่งตกแต่งด้วยโมเสส
ครับ โมเสสสีทองนะครับ
คาดเอวครับครับผม รอบ
สุขภัณฑ์ได้ American Standard นะครับ
ครับ American Standard
อ่างล้างหน้าล้างมือติดกับผนังชักโครกเป็น
ครับ
two piece
ครับผม
แบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสไตล์ luxury luxury แบบนี้
ครับ
กระจกเงาผนังก็จะเป็นโทนสว่าง
โทนสว่างครับ
ลายอิฐ
ครับผม
สีขาวลาย
สีขาวควันรีครับ
ขาวคำบุรีลายหินอ่อน
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
บุถึงฝ้าเลยนะครับ
บูบูถึงฝ้าเลยครับผม
ทุกด้านเลยนะครับ
ครับครับผม
ด้านเลยเป็นโทนเดียวกันนะครับแล้วก็มีฉาบปูนตรงนี้นะครับกั้นระหว่างโซนแห้งโซนเปียกนะครับ
จากปูน ครับ
เรามาดูโซนเปียกกันบ้างนะครับ
ครับ
มีการตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีเทาแบบนี้นะครับ
โทนโทนสีเทา
ตัดกับสีขาว
แล้วก็ตัดกับ rain shower สีดำ
ครับก็ดูสวยงามดูโมเดิร์นทันสมัยไปอีกแบบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับแถมให้ครับก๊อกผนังเอาไว้ล้างเท้า
แถมนี่ก๊อกผนังไว้ ไว้ใส่สายยางล้างล้างล้างในห้องน้ำครับผม
ล้างห้องน้ำ ครับผมได้อเนกประสงค์หมดเลยนะครับ
แล้วก็ตัว
อันนี้แถมให้ไหมครับ
ครับแถมให้ครับที่วางสบู่
แถมให้เนาะ โอ้
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้ว ก็มี ราวตากผ้าอ่าราวแขวนผ้าสแตนเลสให้ด้วยครับ
สแตนเลส โอเคครับเรามาชมพื้นกันนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบ
ตรงนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้ง
ครับ
อ่ามุ้งลวดติดให้พร้อมครับอ่านี่
ครับผม อันนี้ก็มีให้ทุกช่องเลยนะครับ
อ่าครับมีให้ทุกช่องครับ
อันนี้ก็เป็นช่องแสงช่องระบายอากาศนะครับ
ครับ
ของห้องน้ำนะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องลายหินธรรมชาติผิวหยาบ
ครับ ลายหินธรรมชาติครับผมสอง
มีการลดระดับต่ำลงมาจากโซนแห้งนะครับให้ต่ำ
ครับแล้วก็มาโซนเปียกครับผม
ครับ แล้วก็ไหลไปที่ท่อ
ไหลไปที่ ท่อน้ำทิ้งครับ
ประมาณนี้ครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องน้ำนะครับ
ครับ ของของห้องน้ำครับ
โอเคนะครับอันนี้มีปลั๊กตรงนี้ให้ด้วย
มีมีครับมีปลั๊กไว้ใช้สอยให้ด้วยครับ
มีปลั๊ก มีฝาปิดกันชื้นให้ด้วยนะครับ
ไว้เสียบอ่าไดผมไว้เสียบ
ครับ
ใช้สอยอะไรต่างๆครับผม
เออลืมดูฝ้าครับ ฝ้าเป็นยิปซัมกันชื้นฉาบเรียบโปรไฟล์ไลท์
ใช่ครับ
แอล อี ดี สองโคม
ใช่ครับ
โอเคครับต่อไปเรามาส่วนของฟังก์ชันอะไรกันต่อดีครับ
ไปดูห้องนอนที่
มีสองห้องนอนนะครับ
ที่สอง
แต่ก็ตามความเป็นจริงบ้านหลังนี้มีอยู่สี่ห้องนอนเนาะครับ
ครับ สี่ห้องนอนครับผม
ครับ ห้องนี้ก็ประมาณ
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นช่องแสงที่อยู่ด้านนอกนะครับที่เรารีวิวให้ดูนะครับ
ครับ ครับช่องแสงอยู่ด้านนอก
เป็น ครับเป็นผนังของ ด้านหน้าของห้องของตัวบ้านนะครับ
ครับ
พื้นกระเบื้องบัวพื้นผนังนะครับ
detail เหมือนกัน
ฝ้า detail เหมือนกันตรงนี้ก็
ก็
ทำให้นะครับเป็นเคาน์เตอร์อยู่ตรง
ครับ เป็นเคาน์เตอร์อยู่ตรงตรงหน้าต่าง
หน้าต่างนะครับ อันนี้เป็นหินอ่อนหรือว่าหิน
หินอ่อนครับผม
หินอ่อนนะครับเป็นลบมุมเองหรือว่า
ครับผม ลงมือเองทำเองครับผม
โอ้สวยงามมากเลยครับ
ครับ
ก็สั่งทำได้หมดนะครับอยากได้อะไรตรงไหนฟังก์ชันเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับ
ครับ ครับอันนี้แกเพิ่มเติมก็ใส่ให้แกพอดีมันมันไม่ต้องไปคิดอะไร
ฝั่งทางนี้ก็มองไปเห็นเป็นโรงจอดรถนะครับ
ครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะมองไปเห็นโรงจอดรถครับ
ครับก็ถือว่า โอเคนะครับกับสำหรับราคานี้นะครับ
นี่
หนึ่งจุดหก ล้านตามความเป็นจริงก็สี่ห้องนอนเนาะ
ครับผม
หนึ่งโรงจอดรถหนึ่งห้องโถงนะครับโอเคครับเรามาชมมุมตรงข้ามของห้องนอนกันอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นมุมตรงข้ามของห้องนอนนะครับ
ครับ
ตรงประตูทางเข้าก็ได้สวิตช์สองทางอีกแล้วนะครับใช่ไหมครับปิดเปิดได้
ก็จะมี ใช่ เป็นสวิตช์ two way ข้างนอกได้อะไรได้รวมกันเลยครับ
ก็ดีนะครับ เปิดไฟก่อนที่เราจะเปิดประตู
ครับ
ปลั๊กใช้สอยอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็เป็นโคมไฟซาลาเปาตรงกลางนะครับ
ครับ
มานี้ครับพัดลมอันนี้ก็เจ้าของบ้านซื้อมาให้เราติดตั้งให้นะครับ
ประมาณนี้ ใช่ครับผม
โอเคครับเราไปชมห้องต่อไปครับห้องอะไรดีครับ ห้องฝั่งทางนี้เป็นห้องอะไรครับ
อ่าก็โดยปกติก็จะเป็นห้องนอน
โทษนะครับ
อ่าห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับผม
โทษครับผม โดยปกติตรงนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมครับ
ห้อง ครับห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็เลยดัดแปลงเป็นห้องทานข้าวครับตรงนี้ครับ
ก็ดัดแปลงปรับเปลี่ยนตามความต้องการของลูกค้านะครับเนาะ
ใช่ครับก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นห้องทานข้าวครับตรงนี้
ช่างบินเหรอครับ
ช่าง built-in ครับผม
มา
ครับ
มาตัดตูดนะ
อ๋อ
แต่สวนมันยาว
ช่าง ช่าง built-in ครับช่าง
อ๋อ
เก็บมาจากภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวมันเรียกอะไรมาตัดผ่านเนี่ย
built-in ครับ
อ๋อนี่เอามาจากไหนครับนี่
ภูเก็ต
โอ้แกแกมาจากภูเก็ตใช่ไหม
ครับแก
แกแกขายบ้านที่นู่นไง
อ๋อแกก็เลยยกอันนี้มาให้
ครับ
แกเลยมาตัวบ้านอยู่ข้างล่าง
ติดตั้งให้ ครับครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ห้องนอนแล้วตอนนี้เป็นห้อง
เป็นเป็นห้องทานข้าวแล้วกินข้าวแล้วครับผมแล้วก็ห้องน้ำมันก็จะมี
ห้องทานข้าวนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ
ครับห้องน้ำ
นี่ครับชีวิตเปิดอยู่ด้านนอกนะครับ
ห้องห้องน้ำรวม
ขนาดเท่ากันไหมครับไซส์
ห้องห้องน้ำรวมขนาดไซส์เท่ากันครับผม
ละเอียดเหมือนกันนะครับ
ดีดี detail รายละเอียดเหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดเลยครับ
ครับ
นี่ครับแต่เพียงแต่ว่าชักโครกเหมือนจะแตกต่างกันนะครับ
แตกต่างกันนิดนึงครับ
ชักโครกเป็น one piece
วันพีช
ครับ
ครับผม
ตรงนั้นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ครับผม
ผนัง
ผนังก็ อ่า
ส่วนแห้งส่วนเปียก
จะส่วนส่วนส่วนแตกต่างก็จะมีเป็นกระเบื้องตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นกระเบื้องผิวนูน
กระเบื้องตรง ครับ
ลวดลายแบบนี้นะครับ
ไม่ไม่คนละลายตัวนั้นเป็นสี
อ๋อคนละลาย
ออกสีดำออกเทาดำตัวนี้เป็นออกเทาม่วงครับ
เทาๆ อันนี้ม่วงๆเนาะ ก็กรุอยู่ตรงผนังตรงโซนอาบน้ำนะครับ
ครับครับผม
rain shower rain shower เป็น แบบสีดำ
rain shower ก็อันนี้แถมไว้ให้ในใน
คือท่านอุ่นก็แถมให้เนาะครับ
ครับ แถมให้ครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้รายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ
เหมือนกันหมดเลย
ปลั๊กตรงนี้ก็มีให้นะครับเอาไว้เสียบไดร์เป่าผม
ครับ ครับ ก็
ประตูก็แปดสิบสองเมตร
ประตูเหมือนกันครับผมแปดสิบสองเมตรเป็น
ลายแบบนี้ ลาย
ยู พี ซี ครับ
ครับผมเรามาชมฟังก์ชันทางนี้กันครับเป็นห้องอะไรครับนี่ครับ ห้องครัว
ตัวนี้ก็จะเข้ามาเป็นห้องครัว
อ๋อห้องครัวใหญ่เหมือนกันนะครับนี่
ครับห้องครัวนี่ครับห้องครัวก็จะประมาณนี้
โอ้ อืมครับสวยงามอันนี้ก็เป็นผลงานของช่างสุเทพนะครับ
อ่า ครับ
งานก็เนียบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ตามสไตล์ของช่างสุเทพนะครับ เป็นเคาน์เตอร์เข้ามุมทรง L แบบนี้นะครับ
ครับเป็นเคาน์เตอร์ ทรง L แบบนี้ครับผม
ในส่วนการตกแต่ง หน้าเคาน์เตอร์กับ top เคาน์เตอร์ก็เป็นโทนกระเบื้องสีดำนะครับ
ครับ
ลายอิฐ
ก็จะมี
ผนังเคาน์เตอร์ครับ
จะมีแตกต่างก็จะเป็นตัวนี้เตาแก๊สกับ
ส่วนต่าง อันนี้ก็ส่วนต่างเนาะอันนี้ลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งได้เนาะ
ตัวหูดูดควันใช่ครับ
ครับ ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้แถมเนาะเพราะว่าก็
อันนี้ไม่ได้แถมเพราะว่ามันเป็น
ส่วนต่าง
ครับผม
top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีดำไหมครับ
ใช่ใช่ครับอ่าเม็ดเม็ดยี่สิบคูณหกสิบครับผม
ขนาด ครับผม ก็ประมาณนี้สิ่งที่แถมให้ก็คือตรงนี้นะครับเนาะ
ครับผมที่แถมให้ก็เป็น
ซิงค์ล้างจาน สเตนเลส
ซิงค์ล้างจานสแตนเลสนี่เอาลึกๆมากครับลึกๆเอาลึกๆแบบนี้เลยครับผม
ลึกๆแบบนี้เลย ช่วงนี้ ช่วงนี้เหมือนจะให้ลูกค้าลึกๆทุกอันเลยทุกหลังเลยนะครับ
ครับครับครับผม
อืมประมาณนี้นะครับ
ก็ราคาราคาต้องสามสามพันขึ้นครับตัวนี้ครับ
ครับผม กำหนดราคาให้เนาะถ้าแพงกว่านี้ก็จ่ายส่วนต่าง
ครับครับ ครับผม
ครับผม หน้าบานครับเป็น ยู พี วี ซี บานคู่บานคู่
อ่าใช่ตัวนี้ก็จะเป็นบานคู่ครับ
ภายในมีปูกระเบื้องให้ไหมครับ
ภายในปูกระเบื้องให้หมดครับนี่
อ๋อนี่ครับ
ให้มันดูสะอาดเดี๋ยวนี้ครับ
ครับผนังผนังก็ยังกรุกระเบื้องให้อีกนะครับขนาดอยู่
ครับผนังก็ปูกระเบื้องให้อีกครับผม
อยู่ในเคาน์เตอร์นะครับเนี่ย
ครับในเคาน์เตอร์ก็จะประมาณนี้
โอเคครับก็จะเนียบๆแบบนี้ครับ
ครับ
กระเบื้องบุผนังครับ
นี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับผม
นี่ตรงนี้ครับบานซิงค์เดี่ยวถังแก๊ส
เป็นบานถังแก๊สครับตรงนู้น
ครับ ก็จะยาวติดกับพื้นเลยนะครับ
ครับ
เอาไว้ เข้าออกใส่ถังแก๊สเข้าออกได้ง่าย ๆนะครับ ลากเข้าได้ นี่ทำให้เอาไว้ทำอะไรครับ
อ่ามันจะเป็น
เครื่องซักผ้าครับ
ตู้อบ
อ๋อ
ไว้ทำเป็นตู้อบครับตรงนี้
ไปยก
ยกมาใส่ยก
พื้นขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเนาะ
พื้นขึ้นครับผม เครื่องซักผ้าจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับอืมก็ตามแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ทำให้ได้หมดนี่ครับกระเบื้องบุผนังครับ ก็ตัดด้วยโมเสกลายเดียวกันกับห้องน้ำเลย
ครับครับ
ส่วนกระเบื้องจะเป็นผิว เอ่อผิวเรียบจากเซรามิกนะครับ
นี่ครับ
ลายหินอ่อนสามสิบคูณหกสิบ
กระเบื้องกระเบื้องตัวนี้ก็สามสิบคูณหกสิบ
ครับ ก็ทุกด้านเลยครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นระเนงไม้เทียม
ระเนง
อันนี้ดีไซน์
ระเนงไม้เทียมครับผม
ดีไซน์ให้ลูกค้าว่าลูกค้าต้องการแบบนี้ครับ
ต้องการแบบนี้ครับต้องการโล่งๆแบบนี้
ก็ดีนะเหมาะกับ เหมาะกับครัวไทยนะครับ
ครับผม
ทำกับข้าวได้แบบ เต็มที่ไปเลยนะครับควันขโมงโฉงเฉงครับตามสไตล์อาหารไทยโอเคครับเรามาชมมุมตรงนี้ครับจะได้เห็นตู้ตรงนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้เป็นตู้ที่เจ้าของบ้านเอามา
ใช่แกแกเอามาจากภูเก็ตครับเป็นเป็นตู้เก่าก็เลยเลยเอามา
อ๋อครับ และให้ใครทำให้ครับ เป็นใครครับเป็นญาติเขา
อ่าช่าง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 
อ๋อช่างแถวนี้ใช่ไหมอ๋อนึกว่าแต่ญาติติดตั้งได้สวยงามนะครับ
ครับผม ติดติดตั้งมาครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้กับข้าวนะครับแขวนติดกับผนังนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
ครับ ครับไม่เกี่ยวครับ
อันนี้เป็นเจ้าของ อันนี้เป็นของลูกค้าเอามาจาก
ของของเก่าของของลูกค้าครับผม
เอามาจากบ้านเก่า
ครับ
โอเคครับฝ้าฝ้าครับ
ฝ้าก็จะเป็น
ยิบซ้ำ
ยิปซัมครับ
ยิบซ้ำฉาบเรียบโคมไฟสามโคมดาวไลท์ แอล อี ดี สองโคม
ครับครับผม
สามโคมนะครับ ประมาณนี้โอเคครับ
สามคมเป็นสอง ฝั่งนู้นก็ที่ติดฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องเก็บของครับ
ห้องเก็บของเรายังไม่ได้ดูห้องเก็บของเลยครับ
ครับ ประตูเป็น
ไม้สังเคราะห์ไหม
ยู พี วี ซี ครับผม
พี วี ซี วงกบเป็นไม้จริง
ครับ ครับ ยู พี วีซีวงกบไม้จริงครับผม
บุใหญ่อยู่นะครับนี่ อืม
ครับเนี่ยประมาณเนี้ยห้องเก็บของครับ
ห้องเก็บของประมาณกี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
อ่าสองเมตรคูณคูณสามเมตรครับผม
สาม อืม เก็บของเก็บอะไรได้หมดเลยนะครับ
ครับเก็บของได้หมดครับ
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามีประตูเข้าออกได้นี่ถือว่าดีเลยครับ
ครับผม
จะได้เดินเข้าไปหลังครัวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ต้องแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ
ได้หมดแหละถ้าถ้าต้องการได้หมดครับผม ครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวผลงานของช่างสุเทพนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
ครับ ครับผม
ครับผมบ้านหลังนี้ก็ หนึ่งจุดหก ล้าน
ครับผม
ตามแบบจริงกี่ห้องนอนนะครับสี่ห้องนอน
อ่าสี่ห้องนอนครับ
สี่ห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องน้ำ
หนึ่งห้องโถง
หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งระเบียงใหญ่ครับ
ห้องรับประทานอาหารเออไม่ใช่ห้องรับประทานแล้วก็โรงจอดรถด้วย
ครับโรงจอดรถ
ห้องเก็บของ
ครับ
ระเบียงนี่ถือว่าหรูหรามากเลยครับเสาขนาดใหญ่เลยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
ครับ
ตกแต่งกรุด้วยกระเบื้องลายหินทรายตามสไตล์ของช่างสุเทพเลยนะครับ
ด้วยกระเบื้องหินทรายครับ ครับผม
สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดสามสี่เจ็ดเจ็ดสองศูนย์เจ็ดครับผมช่างสุเทพไม้แบบครับ
โอเคครับช่าง สุเทพไม้แบบนะครับรับสร้าง
รับสร้างทั่วภาคอีสานครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับ ตามแต่การตกลงนะครับตามแต่ข้อตกลงนะครับไปได้หมดนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ